กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพ้อกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทางมาติดตามโค้งสุดท้ายของป้าคำค่ะท่านผู้ชมป้าคำเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชมฝันรอบนี้มีแต่คนเอาของมาให้ค่ะท่านผู้ชมเรื่องราวความฝันของป้าคำสิเป็นไปเป็นมาจั่งใดป้าคำเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขดีๆเด็ดๆตัวใดตอนนี้นุชน้อยนำโชคก็ยืนอยู่หน้าบ้านของป้าคำแล้วค่ะป้าคำเพิ่นก็นั่งท่าอยู่นี่แหล้วค่ะท่านผู้ชมก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปติดตามแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขของป้าคำพร้อมๆกันค่ะไปค่ะกราบสวัสดีค่ะป้าคำค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะป้าค่ำสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้าคำค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็เดินทางมาติดตามโค้งสุดท้ายของป้าคำเนาะค่ะเนาะป้าคำนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแรงค่ะท่านผู้ชมเรื่องราวความฝันของป้าคำสิเป็นไปเป็นมาจั่งใดก็ให้ป้าคำเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะป้าคำฝันว่าจั่งใดคะ
ฝันว่าน้องมาแต่กรุงเทพฯเพิ่นเพิ่นเอาอันปลามาให้เอาปลามาให้มันก็มีแต่ปลาแห้งตัวนั้นมีแต่ปลาแห้งก็เลยหันมาหันมาหาพ่อบ้านมันทั้งนี้เขาก็มาแต่สู่ปลาแซ่วๆเพิ่นว่า อาจารย์บุญเย็นนั่นว่าเอาแบ่งหมู่ให้เบิดให้เบิดคุ้มมาเด้อเพิ่นว่ามีแต่ซุ่มเจ้าของแบ่งให้เบิด
อืม ค่ะ
ให้แบ่งให้หมู่เพิ่นว่าปลานั่นมีแต่ปลาตายบัดนี้
อืม
เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเอาป้า
ปลาเพิ่นถูกมาปลานั่น
สูบมาแต่สระ
สูบมาแต่สาบัดนี้เพิ่นว่าพอหานเพิ่นว่าอั่นเฮาบ่เอาหรอกเด้อเพิ่นว่าบ่เอาเฮ็ดจังไดก็เลยว่าเอาไปให้อาจารย์ติ๋วเฮ็ดลูกชิ้นติล่ะโตก็เลยว่า
อื
แนวคนถือกันแต่ใดแต่ไรเนาะ
ม ค่ะ
ก็บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อ
แต่ว่า
เพราะแต่ข้าเพิ่นนี้จางบ่เคยฝันเห็นมันจักเทื่อ
เพิ่น เพิ่น เพิ่นเสียชีวิตแล้วเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
อืม
อาจารย์เพิ่นเสียชีวิตแล้วแต่ว่าน้องผู้เอาปลาแห้งมาให้นั้นยังยังอยู่แม่นบ่คะ
ยังอยู่นี่บ้านใกล้ๆนี่
อ๋อค่ะ
อืม ค่ะ
คือรอบแรกนั่น
เพิ่นเพิ่นเอามาให้เพิ่นเอามาให้บัดนี้หันมาทางนี้พวกเบิ่งพวกนี้ได้ป้าอันนี้สดบ่ก็เลยว่านะหันมาหันมาหาพวกมาแต่สู่ปลา
ที่ฝัน ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้อาจารย์บุญเย็นนั่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่เอาเพิ่นบ่เอาแต่ว่าเพิ่นให้แบ่งให้เบิดคุ้มเพิ่นว่าแบ่งเบิดซุ่มเลยมีแต่ซุ่มเจ้าของ
เอาเอามาแบ่งกันเด้อ อั่น เบิดคุ้มนี่ล่ะเพิ่นว่า
เบิดซุ่มเจ้าของมีแต่ซุ่มเจ้าของ
แบ่งกันกินเพิ่นว่า
เออ
อ๋อ
เพิ่นว่าแบ่งกันกินเพิ่นว่าเพิ่นนั่นสิบ่เอาก็เลยยัดเยียดให้เพิ่นเอาว่าเอาที่ละอาจารย์เอาไปให้อาจารย์ติ๋วเพิ่นเฮ็ดลูกชิ้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเอาไปให้เมียเพิ่นเฮ็ดลูกชิ้นเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ในความฝันอาจารย์บุญเย็นนี่ก็เพิ่นเสียแล้วเนาะค่ะเนาะบัดนี้เพิ่นเอาปลามานี่เอามาหลายบ่คะคุณป้า
หลายหลายจังหวัดแบ่งได้แบ่งเบิดคุ้ม
อืม
ให้แบ่งเบิดคุ้มเลยก็แบ่งเอาเบิดทุกคน
เป็นปลารวมบ่ป้า
เป็นปลาร่วม
อืม
ปลานั่นเป็นหรือตายคะ
ปลาตายมีแต่ปลาตาย
อ๋อ
ปลาเป็น
เพิ่นก็ว่า
มีแต่ปลาตาย
บ่มีจักโตแม่นบ่
บ่บ่ได้มีตัวเป็นมีแต่ตัวตาย
อ๋อมีแต่ปลาตายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
บัดนี้ในความฝันป้าได้แบ่งบ่ เอาไปแบ่งหมู่บ่
แบ่งหมู่เบิดคุ้มยังว่า
โอ
อืมป้าก็ได้คือกัน
แส้ดงว่า
ได้คือกันเจ้าของก็ได้ตัวเจ้าของได้ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
อืมค่ะ
เพิ่นสิถือเลขนำป้าบ่จักเนาะ
เพิ่นว่าให้พ่อบ้านอยู่เฮือนนั่นแบ่งเพิ่นว่าแบ่งให้เขาเด้อเพิ่นว่า
แส
ค่ะ
แสดงว่าความฝันของคุณป้านี่สิให้โชคเนาะ ให้ก็บ่แม่นได้แต่เจ้าของเนาะค่ะเนาะ
สงสัยสิมีโชค
ได้เบิดคุ้มเพิ่นว่าได้เบิดซุ่มเพิ่นว่ามีแต่ซุ่มเจ้าของเพิ่นว่า
ให้เบิด เบิดคุ้ม
อืมค่ะ
ค่ะ
น้องผู้เอาปลาแห้งมาให้นั่นเพิ่นอายุห้าสิบห้า
ค่ะ
จังว่าอย่าตีใส่อายุเพิ่น
แต่ว่าเพิ่น เพิ่นก็ยังมีชีวิตแม่นบ่คะ
มีชีวิตอยู่บัดนี้แม่เพิ่นนั่นเอาไข่มาให้บัดนี้เพิ่นว่าเอาให้เอื้อยกินแน่เพิ่นว่าจักหน่วยเพิ่นว่าตัวมันเพิ่นว่า
อื
อื
ม
ม
ไข่หยังปะ
ไข่ไก่นี่ล่ะไข่ไข่อันเพิ่นว่าไข่ห่างห่างเพิ่นว่าจังซี่เพิ่
เพิ่นว่าไข่
เป็น
นเว้าในฝันน่ะ
ห่างๆ
สิเป็นไข่เฒ่านี่ล่ะเนาะคันแม่นเราเอิ้นเนาะ
เออ เป็นไข่เข่าเพิ่นว่าไข่ห่างห่างให้เอื้อยกินแน่จักหน่วยแล้วตัวมันเพิ่นว่า
ค่ะ
ป้า
คนทุกคนยากแล้วก็เว้าแล้วก็เคยเว้าเนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ป้าก็ได้เอาไข่นำเพิ่นอยู่บ่คะ
เอาฮอดกินกินก็ย่าน้แต่พ่อใหญ่เห็นได้บัดนี้ย่านแล้วตนเพิ่น
โอ ได้กินพร้อม
อืม
เออกินฝ้าวกินให้มันแล้วว่ะ
มันบ่หลายว่าติ
ฟ้า
มันบ่หลายเพิ่นให้เพิ่นก็กินหน่วยหนึ่งลูกสาวเพิ่นก็กินหน่วยหนึ่งป้าก็กินหน่วยหนึ่ง
อืมเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นแบ่งให้ผู้ละหน่วย
เพิ่นแบ่งให้ผู้ละหน่วยเพิ่นเพิ่นกินนั่นมันสิค่าคอก็กินน้ำทีละยาย
อืม
โอ้ยนั่นล่ะมื้อนั้นเพิ่นว่ากูกินน้ำกูก็กลืนบ่ลงหลายมื้อกูกูเมื่อบ้านเพิ่นว่า
อืม
มื้อเพิ่นตายเด้เพิ่นกลืนน้ำบ่ลง
คุณคุณยายเพิ่นก็เสียชีวิตแล้วเนาะค่ะเนาะ
เสียชีวิตแล้ว
เพิ่นจักปีคะ
อืม
แปดสิบสองใหญ่
คุณยายแปดสิบสอง ผู้เพิ่นเอาไข่มาให้นี่เพิ่นก็เสียไปแล้ว
บ่ได้เสียบ่ได้สิแม่แม่เพิ่นลูกสาวเพิ่นลูกสาวบ่ได้เสียเสียแต่แม่
แม่ แม่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว เอาไข่มาให้ลูกสาว เอาให้ป้า
อะ จ้า
อ๋อ เป็นทอดเนาะค่ะเนาะ ให้เป็นทอด
ค่ะ
แต่ว่าปลาแห้งนั่นลูกสาวเพิ่นเอาให้ป้าเองโดยตรง
ให้ให้ให้เองปลาเป็นเป็นแพ็คเป็นแพ็คเลยเพิ่นเอาให้น่ะเพิ่นเอามาจาก
ค่ะ อ๋อค่ะ
อืม
กรุงเทพเพิ่นว่า
ค่ะ ปลาแห้ง
ก็ฝันดีเดะเนาะคุณป้าเนาะฝันว่ามีคนเอาของเอาหยังมาให้
ฝันดี
จักไข่ จักปลาแห้ง จักปลาตาย แต่ว่าก็มีทั้งคนเป็นคนตายเอามาให้ เอามาให้อยู่เรือนนี่บ่คะคุณป้า
ให้อยู่งานแหล้วอยู่นี่ที่นั่นยังว่าปันปลาเนาะมาแต่สู่ปลายังว่า
อืมค่ะค่ะ
บ้านเลขที่เท่าใดคะคุณป้า
ค่ะ
บ้านเลขที่ป้านั่นสามสิบเก้า
วนอยู่บ้านเนาะคุณป้าเนาะ น่า ถ้าบ่นี่ก็
บ้านมายืนยืนอย่างเพิ่นเอาให้อยู่หันตรงกันข้ามเพิ่นเฮือนเพิ่นกับเฮือนป้านะ
อืม
อ๋อ
ค่ะ
บ้านเลขที่เพิ่นก็ยี่สาม
ค่ะ บ้านเลขที่เพิ่นสองสาม บ้านเลขที่ป้าสามสิบเก้า
สามสิบเก้า
อายุผู้เพิ่นเอาไปสูบสระมาเดะคะคุณป้า
อ้าวก็พ่อลุงเจ้านั่นเด้
อะ โอ้ ค่ะๆอืม
ก็พ่อลุงเจ้ามันไปกับอาจารย์บุญเย็นยังว่าเอามาให้แบ่งให้หมู่
อาจารย์มนต์เย็นนี่เพิ่นได้จักปีคะป้า
ค่ะ
ห้าสิบแปดนี่นะ
ห้าสิบแปด ปีเนาะค่ะเนาะ
ห้าสิบแปดน่ะตอนเพิ่นบ่ทันได้เสีย
เพิ่นตอนเพิ่นเสียเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ บัดนี้ถ้าให้ป้าตีตัวเลขจากความฝันนี่ ป้าสิตีเป็นตัวใดคะ
สิตีใส่แปดห้าศูนย์แล้ว
แปดห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์ แปดนี่ก็เป็นปลาบ่ค่ะ
แปดเป็นจากปลาแล้วล่ะ
ค่ะ ศูนย์นี่
ปลากับปลาตายเนาะ
ปลากับปลาตาย
ค่ะ ศูนย์ป้า
คนตายก็คนตายก็ตายคนย่างก็ย่างนี่นะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
มันกับ มันก็ข้างๆเคียงๆเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
บ่จักคนยัง บ่จักคนตาย มันรวม ๆ กันเนาะค่ะเนาะ
รวมๆกันมันก็อยู่นำกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อายุป้าจักปีแล้วคะ
เพิ่นสิมาให้สุข หกสิบสาม
หกสิบสาม เพราะว่าฝันรอบนี้ได้ของหลายเนาะ มีแต่คนเอาของมาให้ฮอดเรือนฮอดซาน
มีแต่อันเอาให้แต่ว่าบัดนี้เพิ่นยัดเยียดให้เอาให้หมู่ให้เบิดคุ้ม
ค่ะ
บอกพ่อใหญ่ห่านพ่อใหญ่ห่านเพิ่นว่าพ่อห่านให้เพิ่นแต่พ่อห่านเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาแบ่งหมู่เด้อเพิ่นว่าแบ่งหมู่แต่ว่าอ้ายเฮาบ่เอาดอกเพิ่นว่าเพิ่นเว้า
ค่ะ
อืม
ก็เลยว่าบ่เอาจังไดก็เลยว่าเอาไปให้อาจารย์ติ๋วเฮ็ดลูกชิ้นติล่ะตัวในฝันนั่น
ค่ะ
ค่ะ
จังไดจังไปหูอาจารย์ติ๋ว
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ตั้งแต่เพิ่นเสียไปนี่ป้าเคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อบ่
บ่เคยฝันเห็นมันจักเทื่อ
เทิง เทิงยายข้างบ้าน เทิงอาจารย์
ยายข้างบ้านนี่บ่ฝันเห็นคือกัน
โอ้ มาฝันเห็นพร้อมกัน ฝันก็ฝันว่าเอาของมาให้คือกัน
เอาของมาให้ตรงกันข้ามเลยแล้ว
ค่ะ แถมรอบนี้ได้กินพร้อมเนาะคุณป้าเนาะ
แต่ว่าลูกสาวเพิ่นนั่นลูกสาวยายนั่นหาสิบหาพอดีเต็มพอดี
ค่ะ
อืม ห้าสิบห้า เต็มพอดี
เต็มพอดี
อายุลูกสาวเพิ่นผู้เอา
อย่าลืมเด้อหาหาเด้อ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
กับบ่แน่เนาะแจกหมู่เบิดบ้านเบิดเมืองบ่แน่
แจกหมู่เบิดคุ้มบ่ได้เบิดแจกเบิดบ้าน
ป้าข้ามอาจให้โชคให้ลาภ
เพิ่นว่าแจกเบิดคุ้มมีซุ่มเจ้าของเพิ่น
เบิดบ้านก็เป็นเนาะค่ะ
ค่ะ
ว่า
อืมเอาไปแจกกันให้มันทั่วมันถึงเพิ่นว่าบ่ค่ะ
อาจารย์บุญเย็นเพิ่นยัดเยียดให้เอา ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
คุ้มเจ้าของเนาะ
คุ้มเจ้าของ
บัดนี้
ค่ะ
เพิ่นนั่นว่าเพิ่นเพิ่นบ่เอาบัดนี้
เจ้าของเพิ่นสูบมาเพิ่นว่าเพิ่นบ่เอา
อาจารย์บุญเย็นว่าบ่เอาก็เลยป้ายัดเยียดให้เพิ่นเอา
อืมแต่ว่าป้า ป้ายัดเยียดให้เอา ให้เอามาเฮ็ดลูกชิ้น
เออ เออเอาไปให้อาจารย์ติ๋วเฮ็ดลูกชิ้นตีล่ะยังว่าหัวอาจารย์ติ๋ว
ค่ะค่ะ
เพิ่นเอา
ค่ะ
เพิ่นเอาบ่คะคุณป้า
เอาไปเพิ่นก็เอาอยู่ให้เพิ่นเอานะเพิ่นก็เอาเอาคือ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
กัน
เพิ่นก็เอาคือ
ปลาตาย
อืม
กันค่ะ
นั่น
บัดนี้ตัวเลขแนวทางที่ป้าให้มานี่ อายุสามคน สี่คนกับอายุป้า แล้วก็บ้านเลขที่ แล้วก็แนวทางตัวเลขที่ป้าแปลให้นี่ ป้ามักตัวใดแรงกว่าหมู่
มาหาศูนย์แห่
ห้า
มักห้า
แปดห้า
ศูนย์
ศูนย์แปด
ศูนย์
แปดห้าศูนย์
ค่ะ
ที่ป้ามักแรงกว่าหมู่
เพราะว่าปลามันตายปลา
ค่ะ
ค่ะ
ตายบ่แม่นปลาเป็นบ่บ่ได้เป็นจักตัวปลาน่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แปดห้าศูนย์เนาะค่ะเนาะ
แปดห้าศูนย์เอาใส่เพิ่นเอาใส่สวิงแล้วก็เอาให้อาจารย์บุญเย็นไปให้แม่ยายติ๋วญาติอาจารย์ติ๋วเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่อยากได้แหล้วล่ะบ่อยากได้ก็เอาเพิ่นไปให้อาจารย์ติ๋วเฮ็ดลูกชิ้นก็ยังเว้าเว้าย้ำอยู่ตลอด
ค่ะ ต้องต้องแบ่งให้มันทั่วถึง
ค่ะ
เออแบ่งให้มันทั่ว
เบิดคุ้ม
แต่ว่าตัวเลขที่ป้าตีก็เข้ากันกับอายุของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ตายแล้ว อายุเพิ่นก็ห้าสิบแปด ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เรื่องราวความฝันของป้ามีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่มีหยังแล้วล่ะ
ค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมเฮารับชมรับฟังทางบ้านเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมนี่มาเบิ่งแนวทางตัวเลขของป้าคำเนาะค่ะเนาะโค้งสุดท้ายของป้าคำค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้แนวทางตัวเลขมา ศูนย์ห้า แปดแปดห้าศูนย์ อายุป้าคำหกสิบสามปี อายุคุณยายที่เสียชีวิตไปแล้วที่เอาไข่มาให้ค่ะ แปดสิบสอง ปี อายุน้าข้างบ้านที่เพิ่นเอาของแห้งเอาปลาแห้งมาให้ป้าคำเนาะค่ะเนาะ ห้าสิบห้า ปี อายุของอาจารย์บุญเย็นค่ะท่านผู้ชมที่เพิ่นสูบสระสูบปลามาเอาปลามาให้ ห้าสิบแปด ปีค่ะ บ้านเลขที่สามสิบเก้าก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของป้าคำค่ะงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม โชคโชคหมานหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กับแนวทางตัวเลขของป้าคำกันทุกคนค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม ที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปเนาะค่ะเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยและก็ที่เพื่อที่สิบ่พลาดแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันดีๆเด็ดๆที่นุชน้อยได้ไปติดตามมาฝากเนาะค่ะเนาะก็รอเบิ่งค่ะว่าคลิปหน้านุชน้อยนำโชคนี่สิได้แนวทางตัวเลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ